ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแว่นสายตาจำเป็นอย่างยิ่งต่ออนาคตของเยาวชนไทยในยุคปัจจุบันที่โรงเรียนสุขานารีนครราชสีมานะ <laughs> จะบอกให้
เด็กๆสายตาดีเพราะ
ฉันจ้องตาเธอเธอจ้องตาฉันต่างคนต่างหลิวในตาให้การเธอจ้องตาฉันฉันจ้องตาเธอ
ไปบอกยายไหมครับว่าอยู่กับยายยายหนูมองไม่เห็น
ใช่แต่ยายไม่เชื่อ
ยายไม่เชื่ออีก
ใช่
โอ้ยายหน้าตีจัง
สปสช.เขต 9 ร่วมกับเทศบาลนครนครราชสีมา มอบแว่นสายตาทั้งตาสั้นตาเอียงตายาวให้กับเด็กๆนักเรียนหลายร้อยคนในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา
ความผิดปกติในการมองเห็นของสายตานั้นเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งในการศึกษาเล่าเรียนการดำรงชีวิตอยู่ในภาวะปกติก็ตาม
เนื่องจากปัจจุบันในการดำเนินชีวิตของเด็กๆต้องอยู่กับโลกโซเชียลทำให้สายตาเสื่อมไว
500 กว่าคนจาก 5,000 คนที่เขาตรวจเกือบ 10% ของเด็กได้รับแว่นวันนี้โชคดีถ้าเด็กไม่มีแว่นก็ไม่รู้ว่าจะเรียนหนังสือยังไงเนาะ
การป้องกันเป็นเรื่องยากยิ่งดังนั้นการแก้ไขจึงต้องตั้งรับโดยเร็ว
ขอบคุณค่ะที่แจกแว่น
แจกแว่นให้พวกหนูได้มองเห็นค่ะ รู้สึก happy มากค่ะ ขอบคุณมากครับ ช่วยให้พวกผมมีแว่นใส่ครับ
ขอให้นครราชสีมาจง
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าสหประชาชาติทำนายอนาคตคนเราจะตาบอดมากขึ้นเป็นเรื่องจริงแล้วครับ
โคราชบ้านเราจง มามะคนดีมาช่วยกันสีชีวิตเด็กไทยให้เขาก้าวไกลเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคและปัญหาเด็กไทยจะช่วยนำพาให้ชาติไทยหนาต่อจากเรา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีผู้ปกครองและน้องหนูต้องไม่ละเลยเรื่องสายตานะ <laughs> จะบอกให้โรงเรียนสุขานารีนครราชสีมา
มาช่วยกันสีชีวิตเด็กไทยให้เขาก้าวไกลเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่า